สวัสดีครับพัดโตกับนาทีบันเทิงมาแล้วครับ ช่วงนี้จะเห็นป้ายโฆษณาในเมืองโดยเฉพาะหน้าตึกแกรมมี่เนี่ยมีรูปของนิว ฐิติภูมิเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า 30 มกราคมนี้เป็นวันเกิดเขาครับ วันนี้หนุ่มนิวมีข้อความฝากถึงแฟนๆแบบนี้ครับ
เรื่องรับของขวัญตอนแรก ๆ ก็มีงดรับไปช่วงหนึ่งครับ แล้วก็พอสถานการณ์ดีขึ้นเราก็มีรับอยู่ครับ รวบรวมเอาไว้เลย แล้วก็เรามารับทีเดียวแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกับของแบบไม่มีคนมาไม่เจอตัวอะไรเงี้ยก็จริงๆก็เสียใจเหมือนกันแต่ก็ด้วยสถานการณ์ครับก็คิดว่าทุกคนคงเข้าใจ ตอนนี้ก็เกิดจะส่งของมาก็เหมือนจะมีแบบเป็นหัวหน้าบ้านนะครับ ชื่อพี่อู๋เงี้ยเขาจะเป็นคนแบบรวบรวมของให้แล้วก็รวบรวมแบบรายชื่อว่าเอ้ยใครอยากจะส่งอะไรมาอะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครอยากส่งมาก็ติดต่อเขาได้เลยครับผมถึงแน่นอน
เป็นการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยนะครับ คือถ้าอยากให้นะ เปลี่ยนจากการส่งมอบต่อหน้าเป็นการส่งให้แทน อันนี้ก็ได้รับความรู้สึกดีๆไปเช่นเดียวกันนะครับ ปิดท้ายวันนี้ก่อนที่คืนนี้จะชมวานวาสนากันต่อ พาไปบุกเบื้องหลังก่อนเลย เป็นฉากต่อสู้ของเป้ยปานวาดกับปู้กิติพงศ์แล้วต้องใช้หม้อทุบหัวกัน ดูสิหม้อกับหัวอะไรจะแตกก่อนกัน
4 3 2
ให้มันแตกก่อนใช่ไม่เราต้องเก่งไว้แล้วว่าเราทิ้งน้ำหนักลงไปที่ทิ้งน้ำหนักลงไปโป๊ะอย่างเงี้ยหัวจะแตกไม่งั้นมันไม่แตก
5 4 3 2
ไม่เจ็บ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  ไม่เจ็บ พอมันทุบไอ้ตุ้มครั้งแรกเนี่ยแล้วมันไม่แตกมันแรงมากอ่ะ แต่เราอ่ะไม่เจ็บอยู่แล้วครับ
แต่ทุบหลายรอบอยู่นะ
ก็ประมาณสัก2รอบครับปึ๊กเสร็จแล้วก็รอบ3ก็เท่งแตก
ดูหัวโนไหมดูซิหัวโนไหม
สบาย แตกแล้วครับไม่หนุก <laughs> ยังอยู่ปกติยังอยู่ปกติครับผมคือสบายสบายครับไม่มีปัญหาครับ
เงียบครับ5 4 3 2
เอื้องจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของเจิด หรือว่าต้องชดใช้สิ่งที่ตัวเองก่อไว้ คืนนี้นะครับ วานวาสนาดูกันต่อเนื่องเลย 2 ทุ่ม 20 นาทีช่องวัน 31 ครับ พัดตกกับนาทีบันเทิงลาไปแล้ว สวัสดีครับ